KUMOLAB ฉลองครบรอบ1ปี พร้อมยกระดับความอร่อยที่ไม่หยุดอยู่กับที่ ใครที่เป็นแฟนชีสเค้กถุงส้มในตำนาน บอกเลยนะคะว่าชื่อเปลี่ยนแต่ว่าความอร่อยไม่เปลี่ยนมาพร้อมกับความพรีเมียมที่มากขึ้น มาดูกันว่ามีอะไรพรีเมียมบ้าง อย่าลืมสมัคร member กันก่อนนะคะ ใครที่เป็น member ซื้อชีสเค้กแค่ 1 ชิ้นนะคะ รับไปเลยแผ่นทองคำหนัก 2 มิลลิกรัมไปเลย 1 แผ่น เนี่ยน่ารักมากเป็นรูปชีสเค้กเอ้ยอันไหนหน้าเลยนะนี่น่ารักมากๆ ใช่ไหมมีดี double cheesecake เป็นแบบความชีสเนี่ยไอชีสอันดับหนึ่งเลย ข้างในนี่กล่องพรีเมียมอ่ะ กล่องแบบสีส้มสดใสใช่ปะนี่ คือแบบแพ็คมาแบบนี้เลยหนึ่งกล่องมี3ชิ้น ชิมไหมชิมเลยไหมชิมเลยไหมเฮ้ยแบบนุ่มมากอ่ะ กินเลยนะ อ่ะ ชิมเนื้อเนียนมาก อร่อยมาก หอมมาก มาเรามาชิมชิ้นนี้ดีกว่า ชิมชิ้นใหญ่อันนี้ สวยอะสวยไหมสวยมาก ซื้อเป็นของฝากได้เลย เขามาพร้อมกันกับอุปกรณ์การรับประทานนะ เอาเลยไหมเอาเลยไหมหั่นยังไงดี คือถ้าหั่นใหญ่อะก็จะต้องกินเยอะ
ไหน
เพราะว่ามันหยุดไม่อยู่ปึ๊บเดี๋ยวนะคะ
ไม่ตอนเขาทำเขาโรย
โรยอะไรคะ
ช็อกโกแลตข้างใน
เหรอโรยช็อกโกแลตด้วยเหรอฮึบนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ช็อกโกแลตทาดาอยู่นี่ค่ะเป็นลูกเกดชิมชิมเราว่ารสชาติแบบ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
rich อะ rich แบบชีสแบบว่าหอมมาก แล้วก็ความเนียนนุ่ม นี่ดูจากนี้ดูจากเนื้อนี่ นี่แช่เย็นแค่แบบแป๊บเดียวเองนะ จริงๆไม่ชอบกินไม่เป็นคนไม่ชอบกินเค้กแบบเย็นจัดๆชอบกินเค้กที่อุณหภูมิห้อง นุ่มแบบนุ่มเบามาก
Oh, wow.
แล้วก็หอมชีสมาก
เหมือนกันไหมสองอัน
ไม่เหมือน
ต่างกันยังไง
รู้จักไงหรอรู้สึกอันนี้มันดูพรีเมียมกว่าชิ้นเล็กดูแบบพรีเมียมกว่าดูแบบดูหอมกว่า แต่ใดๆก็คืออร่อยทั้งสองรสเลย เออ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนต้องไปสมัครเป็น member ก่อนนะ แล้วเราถึงจะได้แผ่นทองอันนี้ นี่แผ่นทองKUMOLAB น่ารักมากๆเลย เก็บสะสมกันได้ตอนนี้ทองบาทละ60,000กว่าแล้ว ต้องมีนะคะทุกคน บ๊ายบาย